ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน
ส่วนสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในรายจังหวัดมีหลายจังหวัดเลยนะคะคุณผู้ชมที่ทิศทางแนวโน้มของจำนวนผู้ติดเชื้อยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเราเห็นคนตกงานหลายคนหันกลับไปพึ่งพาภาคการเกษตรนะคะ
โควิด สิบเก้า ทำให้ผลผลิตเกษตรมีปัญหาทั้งเก็บเกี่ยวช่องทางการจำหน่ายและการเข้าถึงของการบริโภค วังวนหนี้ที่ไม่จบสิ้นเมื่อมาพบกับโควิด สิบเก้า ทำให้เลวร้ายลงนะคะ มีการประเมินจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสกนะคะว่าปีนี้รายได้ของเกษตรกรเนี่ยค่ะจะมีโอกาสแย่ลงนะคะ แต่ว่าหนี้สินเนี่ยจะมีแต่เพิ่มขึ้นค่ะ
การค้าเหมือนกับว่าส่งออกมะม่วงอ่ะครั้งแรกก็คือหยุดสต็อปไปเลยโควิดแรกเลยนะก็เหมือนว่ายังรับมือกันไม่ถูกยังตั้งตัวกันไม่ทัน
ถ้าไม่มีโรคไม่ไรก็เลี้ยงปกติสามเดือนได้ขาย ถ้ามีโควิดเนี่ยมันเพิ่ต้องยืดไปสี่เดือนห้าเดือน ก่อนจะได้ขาย พอไม่มีการกระทบ การกระทบมัน มันไม่ส่งออกใน ในของตัว
แต่ก่อนนี่มันมีโควิดนี่คือว่า มันส่งของมันง่าย รายได้ก็ดีน้อยหนึ่งตั้งแต่โควิดระบาดนี่มันก็ ผลผลิตมันก็บ่เต็มเป้าอีไหนมัน ออกยาก ตังก็เลยบ่ค่อยมีเนาะเพราะว่า ตังอัน เขาซื้อกินอย่างตึงวันนี่เนาะมันบ่ค่อยมีตังเพราะว่าส่งลูกส่งเต้าเนาะ มันแต่ก่อนมันบ่มีโควิดมันแค้นน้อยนี่ช่วงนี้มันเป็นโควิดก็ มันคืดน้อยเนาะหาเงินส่งลูกมันก็ได้ยากน้อยในการเกษตรมันขายยาก
ที่มันแย่คือช่วงที่ว่าเราลงทุนน่ะ ปุ๋ยยาเหมือนเดิม
เออ
ราคาปุ๋ยยาก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลง ปกติเราก็ใส่เหมือนเดิม แต่เวลาเราขายเงินที่ได้ขึ้นมามันไม่พอกับอีก
ที่เราลงไป
<laughs>
ใช่
ใช่ มันไม่มันไม่ล้านกันเลยอะมัน คิดว่ามันมันก็ว่าขาดทุนอะว่างั้นเนี่ย
ทำทำ
ของนี่นี่มันผลผลิตออกมาทำแล้วมันบ่ได้การตลาดแบบนี้ให้ฮักซื้อที่จะเอาของรองนี่เนี่ยมัน เนี่ยหยังก็บ่ได้หยังสักอย่างนี่อีก่อนโควิดนี่ป้าเนี่ยการนี่ก็ทำเกษตรนี่เนี่ยมาเยอะเนาะปลูกน้ำพริกปลูกข้าวปลูกผักกาดนี่มัน ได้ดีน่ะนะ
แต่ก่อนมันก็ราคาดีนะราราคา มันส่งออกเนี่ยมัน แรกๆที่ทำมาโลประมาณห้าสิบบาท แต่ตอนนี้ให้เหลือ แปดบาทเก้าบาทเองมันต่ำมาก
ตอนก่อนไงเพราะเรา
สมัยก่อนต้นทุนเราจะคือราคามันดีเรากล้าลงทุนนะนะพูดจริงๆแล้วอะอย่างปุ๋ยเปื่อยเนี่ยเราใส่เยอะเราใส่อัดอัดเต็มที่ปุ๋ยยาถึงพร้อมอะ แต่ตอนหลังราคามันไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีมันก็ต้องลดต้นทุนลง ปุ๋ยก็ต้องน้อยลง แรงงานก็ต้องลดลง เพื่อมันจะได้ balance กันได้
โพสต์ขายในออนไลน์ใน Facebook หรือว่าในกลุ่มที่เขารับซื้อ มะม่วงแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แบบไปล็อตๆเพราะว่ามะม่วงมันเป็นผล ผลสดอ่ะมันต้องขายไปแบบทั้งหมดทีเดียวเพราะว่าถ้าเก็บไว้มันก็จะเน่ามันก็จะส่งไม่ได้แล้วก็ขนส่งอย่างเงี้ยมันมันก็ค่อนข้างมีปัญหาเกิดแบบเขาโยนหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผลผลิตของเรามีปัญหาไปด้วยอะค่ะ
เนี่ยแต่ก่อนเขาเนี่ยหลายเนาะลงทุนนั่งเดี๋ยวเขาก็ <coughs> ลดปริมาณไปน้อยหนึ่งลดเนี่ยน้อยเหลือเก่าไปน้อยหนึ่ง เพราะว่าต้นทุนมันสูงเนาะ ลดต้นทุนไปน้อยก็เนี่ยอัน <coughs> สวนมันหลายอย่างน้อยเนาะอันอันใดดีเขาก็ เนี่ยหลายอย่างน้อยถ้าเนี่ยอย่างเดียวมันตลาดบ่ต้องการเขาก็บ่ได้สักบาทมันก็ เขาก็เนี่ย ข้าวโพดให้น้อย หอมให้น้อยผักกาดให้น้อยหนึ่งผสมผสานกัน อันใดดีมันจะได้ผลประโยชน์น้อย
รายได้มันน้อยไง
ใช้จ่ายก็ปกติแหละ
รายจ่ายมันปกติแต่ว่ารายรายรายรับอะมันน้อย
อืมใช่
คือเรื่องของเรื่องคือมันน้อย
ทุกวันนี้ก็เลยต้องมา save ไง
ต้อง save
save ตัวนี้คือใช้ตัวเองทำงาน
ตอนหลังโควิดนี่นะอัน จ้าง จ้างอันราคาเหมือนเดิมแต่เขาบ่ลด แต่อันเอามือเขาตัวแต่ จ้างรายวันน่ะมันแพงเหมือนเดิมมันมาลดลง แต่อันก้าวของผลผลิตมันลดเนาะ เขาก็กู้หนี้กู้สินเนี่ยติดธกสน่ะมาจ้างเขา จ้างเขามาช่วยอีเนี่ยค่าบัญญัติที่อี้เขาก็บ่ได้หยังอีเนี่ย
ก็ด้วยความที่มะม่วงเนี่ยมันไม่ได้รับการประกันราคาอยู่แล้วมันแปรผันไปตามตลาดก็เลยไม่ได้มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้เพราะว่า เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่มีการการประกันเราก็ไม่รู้ว่าผลผลิตต่อไร่มันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนปาล์มกับยางเงี้ยเขาก็จะมีการเยียวยาแต่ว่ามะม่วงอ่ะมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นพืชที่ได้รับการประกันราคา
ไอ้ที่ว่าโควิดเนี่ยเราก็ได้ของของของรัฐคือไอ้เยียวยาเรื่องเกษตร
เกษตรเกษตรเนี่ยอืม
กับไอ้เยียวยาคนละครึ่งเนี่ยเราเราได้มาก็แค่นั้นแต่ว่ามันก็ช่วยอะไรไม่ได้เยอะหรอก มันใช่ว่าค่ากับค่าลงทุนแล้วมันมันเทียบกันไม่ได้หรอก แต่ก็ก็ดีว่า
บรรเทา
<laughs> พอ
บรรเทาช่วงโควิดได้
บรรเทาไปได้แค่นั้นเอง
มันมันมันแบบมีของตำบลอย่างแน่นอนมันต่างคนกับต่างมันช่วยเหลือตัวเองกันแม่บ่ได้เนี่ย มันจะอยากเมื่อตั้งช่วยที่ได้มาเยียวยาที่เป็นช่วยนี่นะบัตรบัตรนี่น่ะนะ บัตรสวัสดิการมันนี่น่ะ
ก็อย่างที่บอกว่ามะม่วงมันไม่ได้รับการประกันราคา ก็อยากให้เขาเข้ามาประกันราคา เพราะว่าราคาของมะม่วงเนี่ยมันมีการแปรผันอยู่ตลอดแบบเหมือนถ้าวันนี้เก็บราคาแปดสิบอาทิตย์ต่อไปอาจจะเก็บในราคาห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยมันก็มันก็แปรผันอยู่ตลอดอยากให้เขาเข้ามาแบบ มาเข้ามาประกันราคาว่ามันจะได้ราคาเท่าไหร่บางทีมันมันลดไปถึงแบบยี่สิบบาทอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้รับ มันไม่ได้ทุนคืนอะไรเงี้ยค่ะ
อยากให้ภาครัฐน่ะ ให้อันภาคภาค ภาคให้ภาครัฐมาสนใจอันการเกษตรนักๆน้อยหนึ่งเพราะมันคนเกษตรตึงนั่นเป็นเงินควบเงินปีมีหม่องอี้แล้วเงินเดือนเงินดาวเปิ้นก็ใจมี เปิ้นฮอเปิ้นกู้ธกสมามาลงทุนสวน เนี่ยเก็บนา ก็นี่ถ้าการเกษตรมันมีราคาแล้วก็จะอันจะเอาไหนมาใช้ธกส แล้วก็ส่งลูกแหมกินวันละสามเวลาจาน ก็เฮาก็เป็นหนี้ติ๊กๆกะ ถ้าภาครัฐมาช่วยทางการเกษตรเฮือนมีราคามี ราคาน้อยก็ พอมีอัน ช่วงที่หายใจที่ว่ามีเงินมีทองสู่ลูกถึงเต้าก็ดีอกดีใจพ่อง
อ๋อก็อยากฝากหน่วยงานที่ดูแลการส่งออกอะ การส่งออก ด้านกระทรวงเกษตรหรือ กระทรวงพาณิชย์อะไรเงี้ยการส่งออกให้ของตัว ให้ ฝากดูแลเกษตรกรเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับงัวขุน ของสุโขทัย เนาะ ก็จะได้เกษตรกรอยู่ดีกินดี
อยากให้หน่วยงานมาช่วยดูแลการเกษตรเนาะตึงมื้อตึงวันนี่ก็มันอยากจะได้นี่ก็รายงานก็รายวันเขาก็วันสี่ร้อยกว่าบาทละ คนที่เจ้าสวนนี่ก็บ่ได้หยังแหละ อัน มันทุนสูงแกเนี่ยตึงวันนี่ซื้อปุ๋ยซื้อหยังก็ราคาแพงหมด
รัฐเกษตรไม่ไม่ไม่เก่งมันก็มันก็ประชาชนอย่างชาวไร่มันก็ลำบากอ่ะเพราะว่าการส่งออกไม่ได้มันก็เหมือนเอาของไปขายไม่ได้อ่ะ
ช่วยตรงนี้เนาะ ใช่ ใช่ไหมล่ะ อืม
อย่างเฮืออันเปิ้นมาช่วยอัน อันสวนการเกษตรทุกอย่างนี่น่ะเนาะเฮือเปิ้นมาช่วยเฮือดูแลให้พ้องอีแหน่ คน การเกษตรเปิ้นก็อดใจเงินนี่เงินควบเงินปีนี่น่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัวกินไปวันๆบ่ถ้าบัญญัติการเกษตรแล้วบ่จ้างยะหยังแล้ว